สวัสดีครับวันนี้นะครับช่วงโหนกรีวิวนะครับผมวันนี้โหนกจะมารีวิวนะครับล้อที่มีแบรนด์ชื่อว่า Lenso Wheel นะครับผมต้องบอกก่อนว่า Lenso Wheel เนี่ยนะครับเป็นล้อคนไทยผลิตโดยคนไทยเพื่อคนไทยนะครับผมต้องบอกก่อนว่าหลายๆท่านเนี่ยนะครับไปซื้อล้อมาแล้วรู้สึกว่าล้อมันไม่แข็งนะครับถ้าคุณเล่นล้อเล่นรถอยู่แล้วเนี่ยแน่นอนครับแต่ก่อนนะบางคนบอกว่า Lenso เนี่ยหน้าตาแม่งคนแก่นู่นนี่นั่น 1 2 3 4แต่วันนี้มันไม่ใช่ครับทุกคนนะครับบริษัท Lenso มีการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการทำงานนะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าล้อสมัยนี้ทันสมัยกว่าล้อสมัยเก่าเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ก็มีเด็กวัยรุ่นหลายๆคนมาซื้อล้อ Lenso เหตุผลเพราะอะไรทุกคนจะซีเรียสเรื่องความแข็งแรงซึ่งเราต้องยอมรับว่าล้อ Lenso เนี่ยแม่งโคตรจักรพันธ์นะครับบอกว่า โคตรแข็งอะนะครับบอกเลยว่าอยู่ยงคงกระพันและคือใครที่บอกแฟนว่าเดี๋ยวดุ้งแล้วกูเปลี่ยนชุดนะบอกเลย Lenso นี่มึงเหนื่อยนะครับเพราะต้องบอกก่อนว่ามันเป็นล้อที่แข็งจริงๆนะครับเพราะว่าผ่านมากรรมวิธีการผลิตทุกลูกตรวจสอบได้นะครับแต่ต้องบอกก่อนว่าใครซื้อ Lenso แท้ไม่เจอปัญหาเรื่องดุ้งง่ายแน่นอนผมจะพาทุกท่านมารู้จักล้อ Lenso ที่มีตั้งแต่ที่มีชื่อว่าล้อ Lenso ที่อยู่ในกลุ่มแรกเขาเรียกว่าล้อกลุ่มที่มีชื่อว่า casting wheel ส่วนที่2ของล้อ Lenso โซ่ ล้อ Lenso ชื่อว่าล้อ performing และวันนี้ครับทุกท่านผมพาทุกท่านมารู้จัก Lenso Forge Wheel หมายความว่าวันนี้นะครับสิ่งที่ผมเคยบอกว่าบนโลกใบนี้มีล้อทั้งหมด3ประเภทใหญ่ๆ Casting Performing Forge วันนี้ Lenso เขามีครบทุกจักรพันธ์แล้วนะครับ ครบทุกผลิตภัณฑ์แล้วกันนะฮะว่ากูเล่นมุกอีกนะครับผมโอเค เริ่มด้วย Lenso ตัวนี้ก่อน นะครับผมก็ต้องบอกก่อนว่าวันนี้ผมเตรียมมาให้ดูแค่อย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันเนาะอย่างตัวนี้นะครับลองเอาขอบ15มาให้ดูก่อนละกัน นะครับขอบ15ก็จะมีตัวนี้ก่อน ขอบ15หน้าตาก็จะประมาณนี้หลายๆคนก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันคล้ายๆทำไมมันคล้ายๆนะครับล้อ Lenso เขามีชื่ออยู่แล้วตัวนี้ชื่อว่า D1 นะครับตระกูล D1 เนี่ยก็คือตระกูล Project D นะครับคือล้อ Lenso มันจะมีหลายนามสกุลนะครับนามสกุล Project D นามสกุล เจเกอร์นามสกุลโอ้ Forge มันชื่อเยอะมันมากนะครับแต่ตัวเนี้ยมันจะชื่อว่า Lenso Project D นะครับตัวนี้ชื่อว่า D1SE นะครับตัว D1SE เนี่ยแน่นอนเป็นล้อ casting wheel ซึ่งสำหรับคนที่ชอบล้อที่แบบมี step rim นะครับก็คือมีขอบชั้นล้อจะทำให้ล้อรู้สึกว่าดูใหญ่และดูองอาจแล้วก็ดูสวยนะครับล้อ Lenso ของตัวนี้นะครับราคาประมาณ 14,000 บาทนะครับผมก็เป็นล้อ casting wheel ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครขับรถเล็กนะครับขอบ 15เนี่ยก็น่าตอบโจทย์มากที่สุดนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งวันนี้พาทุกท่านมารู้จักกันหน่อยนะครับก็จะเป็น Lenso ที่มีชื่อว่า Lenso Project D เหมือนกันนะครับแต่ชื่อว่า Red 5คือจริงๆตัวนี้ไม่ได้ Red 1 Red 2 Red 3 Red 4 Red 5 Red 6คือแม่งเยอะ นะครับแต่โหนกเอามาให้ดูแค่คร่าวๆ นะครับราคา fix ของ Lenso เนี่ยประมาณ 14,000 บาท นะครับผมคราวนี้ ต้องบอกก่อนว่าอ่ะผมลองเอาตัวนี้มาให้ดู ซึ่งจริงๆตัวนี้มันไม่ใช่ขอบ 15 นะครับพอดีว่าล้อตัวจริงขอบ 15 ผมไม่มีนะครับขอบ 15 ตัวนี้จริงๆมันขอบ 17 ตัวนี้มันมีทำขอบ 15 หน้าตาจะแบบนี้เลย แต่มี 4 รู ซึ่งถ้า Lenso เป็นล้อ Flow Forming เมื่อไหร่ไม่จะเขียนเลยว่า กรรมวิธีกู Flow Forming Technology อยู่ตรงนี้ นะครับผมหลายๆคนถามผมว่า Lenso เนี่ยนะครับจะดูว่าล้อก๊อปเป็นยังไงล้อแท้เป็นยังไงนะครับต้องบอกก่อนว่าคุณอยากรู้ว่า Lenso แท้เป็นยังไงนะครับคุณจะต้องดูที่หนึ่งลักษณะ นะครับบาลีตรงนี้ D1 จะต้อง SF ตรงๆ ใครมาเขียนว่า DT DR DS อันนี้ไม่ใช่ Lenso นะเว้ยเราต้องบอกก่อนว่าหลังล้อ Lenso น่าจะมีบอกนะ นี่ไง นี่ ล้อ Lenso มีบอกครับ มีเลเซอร์บอกเลยนี่ วันที่กูผลิต ล้อกูชื่ออะไร หน้าตาเป็นอย่างไหนนะครับอยู่ที่ตรงนี้ฉะนั้นสิ่งหนึ่งที่คุณจะต้องรู้ก่อนว่าเฮ้ยไปซื้อเนี่ย Lenso แท้หรือเปล่า นะครับหรือว่าคุณแม่งไปซื้อ Lenso ก๊อปนี่มาอีกแล้ว ฉะนั้นล้อ Lenso ทุกอันแม่งจะมีตรงนี้บอกเว้ย นี่คือไม่ได้เตรียมเนาะ ตากล้องเนาะ ไม่ได้เตรียมนะคือยังไม่รู้เลยว่า คือกูไม่ได้ขาย Lenso ก๊อปอะแต่กูแค่อยากให้ทุกคนรู้ว่า Lenso ที่แม่งเป็นก๊อปจริงว่ะมีทุกลูกเลยเว้ยเห็นปะ ฟุกเดานะครับจะมีเลเซอร์บอกตรงนี้ว่าเนี่ยกูแท้นะต่อมานะครับล้อ Lenso ตรงนี้จะเป็นล้อ casting wheel casting wheel แล้วผมจะมาพูดหลักในตลาดที่ผมทำดีกว่าคือขอบ18คราวนี้ผมเอาตัวนี้ออกก่อน15คือ15มีลายเยอะนะครับจะเป็น D1 D1 SF D1 SR D1 SE เดี๋ยวพาทุกท่านมาดูขอบ18กันสักนิด ตัวนี้จะเป็นตระกูล Jaeger นะครับ ล้อ Lenso เนี่ยนะครับพอเป็นขอบ17กับขอบ18หน้าตาคล้ายๆกัน Lenso Jaeger Dyna Jaeger Dyna เนี่ยข้อดีก่อนลองสังเกตดีๆ ล้อ concave หลบเบรกด้วย ฉะนั้นบางคนบอกหูชอบล้อก้านวายมากๆเลยกูไปซื้อมามันไม่แข็งมันไม่ทนเมื่อซื้อ Lenso สิครับตัวนี้ก็มีสีดำสีเทาสีเงินผลิตทั้งหมด3สีตัวต่อมาตัวนี้ พีขายดีชิบเป๋งเลยนะครับตัวนี้ชื่อว่า Lenso ProjectD นะครับ ProjectD ตัวนี้ลองสังเกตดีๆนะครับจะมีล้อทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15ล้อตัวนี้จะมีทั้งหมด15ก้านคือผมบอกก่อนว่าขอบ17เป็นล้อธรรมดาเป็น casting wheel ราคา 18,000 บาท Lenso Race 5เนี่ยนะครับเป็นตระกูลล้อ Flow Forming ถ้าเป็นขอบ18ฟังดีๆนะ15เป็นธรรมดา17เป็นธรรมดาก็คือ casting wheel พอเป็นขอบ18ปั๊บมันเป็น Flow Form เว้ย นะครับฉะนั้นอันนี้คือ Lenso Race 5 ที่เป็น Flow Forming ตัวนี้เป็นตัวที่ท็อปที่สุดนะครับ Lenso กำลังจะเริ่มทำตลาดตัวนี้เข้ามาในประเทศไทย ตัวนี้ถ้าคนลองสังเกตดีๆ ตัวนี้จะคล้ายๆนะครับ คล้ายๆ Checker Bayern นะครับของ Lenso เองนี่แหละนะครับ ก็มีลักษณะเป็นก้าน Y นะครับผมแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าตัวนี้เป็น Forge Wheel นะครับล้อ Forge เนี่ยก็จะแน่นอนครับน้ำหนัก นะครับอลูมิเนียมแตกต่างกันนะครับและสีนะครับแล้วก็หน้าตานะครับอย่าง Lenso ตัวนี้นะครับมีทั้งหมด 3-4 สีในขอบ 20 ชุดหนึ่งประมาณ 50,000ถึง60,000 เท่านั้นนะครับของ Lenso Forge ตัวนี้นะ ตัวนี้จะเป็นขอบ 20 ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันมี step rim ตัวนี้ออกมาอีกตัวหนึ่งก็คือ เซเว่น Lenso เนี่ยตัวนี้จะเป็นล้อ Forge ของ Lenso เท่านั้นนะครับแล้วก็ลองมาดูทุกท่านมาดูตัวนี้หน่อย นะครับใครชอบสาย fitment ใครชอบล้อแบบแข็งๆมีออฟเซ็ตมีหมุดรอบล้อนะครับ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์ในกล้องเงาปะ เงาแวบ นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่เข้ามาในตลาดตัวใหม่นะครับต้องบอกก่อนว่าใครสนใจ Lenso Forge เนี่ยขอบ 20 ที่ P2013 มีแล้วนะครับผมก็ลองไปศึกษาข้อมูลดูนะครับว่าสิ่งที่ผมพูดตรงหรือเปล่าล้อก็จะมีตั้งแต่ Casting Wheel Flow Forming แล้วก็ Forge Wheel นะครับใครสนใจ Lenso ผมแนะนำว่าล้อ Lenso มันเป็นราคา one price นะครับอย่าไปตกหลุมกับคนที่จ้องจะเอาเปรียบเรานะครับล้อ Lenso แท้ราคาคุณจับได้ไม่ได้ต่างกับล้อก๊อปบางยี่ห้อนะครับฉะนั้นคุณไม่ต้องห่วงเรื่องของคุณภาพในการใช้งานเลือกล้อเลือกตามความสวยงามนะครับและคุณควรเลือกล้อที่มันแข็งแรงและปลอดภัยกับตัวคุณนะครับผมก็จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้ขอฝากร้านหน่อยนะครับร้านผมมีทั้งหมด2สาขานะครับสาขานี้คือสาขาบางใหญ่อีกที่หนึ่งคือสาขาติวานนท์นะครับใครสะดวกอยากเข้ามาใช้บริการนะไม่เป็นล้อ Lenso นะครับมีครบทุกรุ่นนะครับที่นี่พร้อมให้คำแนะนำและอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องเพจพี่2013ด้วยเนาะสวัสดีครับ